ครับสวัสดีครับ ผมครูเชี่ยวชาญดรสุรพลนามเสนานะครับอยู่ประจำแผนกวิชาการดนตรี
สวัสดีค่ะครูชื่อนวรัตน์สุวรรณวงศ์ค่ะเป็นครูแผนกวิชาการบัญชีทำหน้าที่หัวหน้าแผนกวิชาการบัญชี
ผมชื่อครูสมทรัพย์ล้อมแพนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษประจำแผนกวิชาช่างยนต์ และสาขาตัวถังและสีรถยนต์
ราชการเริ่มต้น เมื่อปี สองห้าสองแปด นะครับ จากชีวิตนักดนตรีคนกลางคืนในยุคนั้น เล่นดนตรีแล้วก็เป็นใช้ชีวิตเป็นคนกลางคืนตลอดระยะเวลาที่อยู่กรุงเทพ มาสอบบรรจุได้ที่โรงเรียนสารพัดช่างนครราชสีมาครับในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ช่วงนั้นแผนกวิชาการดนตรีเนี่ยเปิดสอนระยะสั้นอย่างเดียว บรรจุที่นี่และที่แห่งเดียวไม่เคยคิดจะย้ายไปไหนเลย จนถึงปัจจุบันนี้ก็ จากครูผู้ช่วยก็เป็นครู ครูคศหนึ่งอาจารย์หนึ่งอาจารย์สองอาจารย์สาม ชำนาญการพิเศษแล้วก็ สูงสุดก็คือ ครูเชี่ยวชาญแต่สิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่สุด ที่ได้เป็นครูสอนดนตรีของอาชีวะเนี่ย มีโอกาสได้รับใช้ ได้ถวายงานอย่างใกล้ชิดกับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าได้เข้า ได้ไปออดิชั่นเข้าได้เล่นกับวงดนตรี The Old Man ซึ่งเป็นวงดนตรีที่จะต้องถวายงานกับสมเด็จพระกนิษฐาทุกๆปีปีละ สามถึงสี่ ครั้ง แล้วก็มีโอกาสได้รับพระราชทานช่อดอกไม้ในวันเกิด นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันสูงสุด แบบหาที่สุดไม่ได้แล้วครับในชีวิตนี้ ถ้าไม่ได้เป็นครูสอนดนตรีคงไม่ได้มาถึงจนบัดนี้ทุกวันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้แน่ๆครับ
ครูก็เรียนจบมาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ สาขาการบัญชีค่ะ เอกการบัญชีนะคะ แล้วก็มาสอบรับราชการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ บรรจุลงที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ค่ะ ต่อจากนั้นพอดีก็ได้โยกย้ายมาอยู่ที่วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมาในปี สองห้าสามเจ็ด มาช่วยราชการก่อนค่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็มาดำรงตำแหน่งเป็นครูแผนกวิชาการบัญชี แล้วก็ทำหน้าที่ของหัวหน้าแผนกวิชาการบัญชี ทำหน้าที่ในการสอนนะคะ แล้วก็หน้าที่พิเศษก็จะเป็นหัวหน้างานการเงินนะคะ ช่วยเหลือทางวิทยาลัยอย่างสม่ำเสมอนะคะ รวมถึงกิจกรรมต่างๆด้วย แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ได้เลื่อนวิทยาฐานะค่ะ มาเป็นครูชำนาญการพิเศษจนกระทั่งปัจจุบันนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราเป็นห่วงมากที่สุดก็คือต้องการให้เขาเรียนจบแล้วก็มีอาชีพมีงานทำนะคะ อุปสรรคของเด็กเนี่ยมีมากมาย ทำให้เด็กเนี่ยอาจจะออกกลางคัน ซึ่งเราก็จะต้องติดตาม แล้วก็ให้โอกาสเขา เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูจะต้องมีความอดทนมากนะคะ อดทนแล้วก็ต้องพยายามหาวิธีการที่จะช่วยเหลือให้เขาให้ได้ อยากให้เขามีความสุขกับการเรียนด้วยนะคะ เพื่ออนาคตของเขาเนี่ยจะได้มั่นคง
ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ของผมซึ่งเป็นผู้ประการีที่ได้ส่งลูกเรียนประถมจนได้รับราชการ ผมรับราชการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ บรรจุครั้งแรกที่วิไลการอาชีพวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์รับผิดชอบสาขาวิชาที่สอนก็คือสาขาวิชาช่างยนต์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็ขอย้ายจากวิไลสารพัดช่างวังไกลกังวล หรือวิไลการอาชีพวังไกลกังวลนะฮะมาประจำอยู่ที่วิไลสารพัดช่างนครราชสีมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ซึ่งสมัยก่อนนั้นที่ย้ายมานั้นนะครับจะเน้นนักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่ก็คือเป็นนักเรียนนักศึกษาหลักสูตรระยะสั้น
การทำงานเนาะเราทำงานเป็นครูเนาะคติประจำใจที่ใช้อยู่ตลอดเวลาเป็นครูน่ะมัน แบบอย่าง ที่ดีน่ะ มันมีค่ามากกว่าหมื่นพันล้านแสนคำสอนครับ ขอให้ครูทำเป็นทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้นักเรียนได้เห็นนะครับ นี่คือคติประจำใจที่ยึดเหนี่ยวมาตลอดครับ
คติประจำใจก็คือการเป็นผู้ให้ค่ะ ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้ให้กับลูกศิษย์เราอย่างเดียว นะคะ แต่หลักๆก็คือเราเป็นผู้ให้กับลูกศิษย์ ไม่ว่าอะไรก็ตามเราจะให้เขาให้โอกาสเขาให้ทุนการศึกษาเขาให้เวลาให้การที่มี ความสัมพันธ์ที่ดี ไม่คิดว่าเขาอยู่โดดเดี่ยว เพราะฉะนั้นเด็กจะมีความรู้สึกผูกพันกับเรา เปรียบเสมือนเราเนี่ยเป็นแม่คนหนึ่งของเขาบางครั้งเขาอาจจะไม่กล้าที่จะปรึกษาผู้ปกครองแต่มาปรึกษาเราซึ่งเราเนี่ยมีความรู้สึกว่ามีความสุขมากที่เขาให้ความมั่นใจกับกับกับตัวเรา แล้วก็ความซื่อสัตย์ วิชาชีพของเราคือการบัญชีต้องมีความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ทั้งต่อตนเองนะคะต่อบุคคลอื่นต่องานแล้วก็คนรอบข้าง มีนักเรียนบางคนเนี่ยนะคะ เวลาเห็นอาจารย์นวรัตน์แล้วเนี่ยจะวิ่งหนี เคยถามเขาว่าวิ่งหนีทำไม ไม่รู้ล่ะค่ะหนูต้องวิ่งก่อน คือเขาทำผิดระเบียบ อย่างเช่นแต่งกายผิดระเบียบ นะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะเดินมาที่ป้อมยามแล้วมียามบอกว่าอาจารย์นวรัตน์มาแล้ว เด็กวิ่งเอารองเท้า วิ่งหนีไปเลยค่ะแต่วิ่งเอาไปได้ข้างเดียว ก็เลยถามว่ายามถามว่าทำไมต้องวิ่งหนีไม่รู้อะค่ะหนูต้องวิ่งก่อน ครูก็เลยเดินไปถามเด็ก เอามาเอารองเท้าอีกข้างหนึ่งไปด้วยนะคะมันถึงจะครบข้าง อันนี้เป็นเรื่องที่เล่ามา
คติประจำใจอาจารย์นั้นนะครับก็คือคิดดีทำดีนะครับและก็อย่าลืมว่าความซื่อสัตย์นะครับ นะ
เหมือนบ้านสิ เพราะว่าเกิดที่นี่เลยตั้งแต่ปีสองแปดบรรจุที่นี่แล้วไม่เคยจะย้ายไปไหนเลยพัฒนาวิชาชีพดนตรีให้มันดีขึ้นในอาชีวะ ก็ จริงๆแล้วอยากจะพัฒนาให้มันถึงหลักสูตรป.ตรีต่อไปก็ยังอยากจะทำอยู่แต่ก็ หมดเวลาซะแล้วก็เลย มีความรู้สึกเหมือนบ้านครับรักที่นี่ครับไม่อยากไปไหน ก็คงจะเป็น ที่นี่แหละมั้งที่เราจะ ใช้ชีวิตวาระสุดท้ายไปด้วยก็อยู่แถวนี้แหละครับ
ก็เป็นบ้านบ้านหลังหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้ให้ความสุขให้ความอบอุ่นบางครั้งทุกข์ก็บ้านหลังนี้นะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกผูกพันกับบ้านหลังนี้มากค่ะ มีความ
ต้องขอขอบคุณนะครับนะวิทยาลัยสาพัฒน์ช่างนครราชสีมาที่ท่านได้ให้ความอบอุ่นและเป็นกันเองนะครับและ ให้ลูกๆก็คือหมายว่าตัวผมเนี่ยได้ นะครับก้าวหน้าในที่การงานในสิ่งต่างๆในตรงนี้นะครับซึ่งสมัยก่อนนั่นก็คืออยู่กันแบบอบอุ่นนะครับนะคณะบริหารและครูและบุคลากรนั้นก็ให้ความเป็นกันเองดูแลนะครับในสิ่งต่างๆมาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้
อยากให้ยึดคติที่ผมมีในใจตลอดเวลานะครับว่า แบบอย่างที่ดีน่ะมันมีค่ามากกว่าคำสอนหลายๆร้อยหมื่นพันคำสอนนะครับไม่ต้องพูดมากเลยครับเพียงแต่ว่าครูทำตัวอย่างให้นักเรียนเห็นว่าเป็นตัวอย่างที่ดี เท่านั้นพอ ครับ
สิ่งหนึ่งที่ครู ครูมีความรู้สึก ทำใจยากเหมือนกันนะคะก่อนที่จะเกษียณนะคะ เราจะไม่ได้ทำงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะ ก็เลยมีความคิด สิ่งหนึ่งก็คือต้านขึ้นมา ถ้าอย่างนั้น เราก็ควรจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ให้มากที่สุดให้เป็นประโยชน์ต่อองค์กรให้มากที่สุด ก็เลยลุกขึ้นมาทำงานเหมือนเดิม นะคะมีอาจารย์หลายท่านหรือใครหลายๆคนบอกว่าทำไมจะเกษียณแล้วไม่หยุดทำงานทำไมต้องมาทำงานหัวหน้างานหลักสูตรทำไมต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ยมันเหนื่อยนะ ครูก็เลยบอกว่าตราบใดที่ครูเนี่ยยังเป็นข้าราชการจนถึงสามสิบกันยา แสดงว่าเราเป็นคนของแผ่นดินนะคะเราได้รับโอกาสตรงนี้ เราก็เลยจะต้องสร้างประโยชน์ให้กับแผ่นดินแสดงว่าเรายังมีประโยชน์ใช่ไหมคะเรายังมีคุณค่าใช่ไหมคะเรายังต้องดูแลลูกๆของเราที่เป็นนักเรียนอยู่ ครูก็เลยคิดทางนี้ว่ายังไงก็ตาม ครูมีประโยชน์อยู่ก็จะทำหน้าที่ของครูให้ดีที่สุดนะคะ
ขอฝากน้องๆนะครับนะก็คือคติตัวนี้อย่าลืมนะครับว่า คิดดีทำดีนะครับและก็ซื่อสัตย์ในในตรงนี้ก็อยากฝากน้องๆนะครับสิ่งไหนที่ที่อาจารย์นะอยากให้สานต่อนะครับในสิ่งที่ดีๆไม่ว่าด้านสาขาช่างยนต์หรือสาขาตัวถังและสีนะครับอยากให้พัฒนานะเป็นเลิศทางวิชาการซึ่งนะสิ่งที่ผ่านมาที่อาจารย์เคยทำไว้นั้นนะครับเราเคยทำ นะชนะเลิศนะครับด้านตัวถังและสีเนี่ยในการแข่งขัน ทักษะระดับชาตินะครับของโครงการ บี พี ที เทค นะของของโตโยต้านะครับนะมาหลายรุ่นแล้วก็อยากฝากให้น้องๆเนี่ยสานต่อในในจุดนี้นะครับและอย่างหนึ่งก็คืออยากให้พัฒนานะครับให้น้องๆเนี่ยที่ยังอยู่เนี่ยอยากให้พัฒนา เรื่องการเรียนการสอนนะครับด้านวิชาการเนี่ยให้ให้มากกว่านี้นิดหนึ่งนะครับนำเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับลูกๆนะครับให้เต็มที่เต็มความสามารถเหมือนกับที่อาจารย์เคยถ่ายทอดกับลูกศิษย์ที่ผ่านมาขอฝากไว้ในจุดนี้แล้วก็จะฝากให้ถึงระดับคณะผู้บริหารให้ดูแลในในสิ่งนี้ด้วยคือด้านวิชาการนะครับอย่าทิ้งนะฮะเพราะว่าเปรียบเสมือนคือเด็กเนี่ยนักเรียนเนี่ยก็คือเม็ดข้าวของเรานะครับถ้าวันใดวันหนึ่งเม็ดข้าวไม่มีมันก็อย่างว่าครับ นะเราก็อด